ท่านผู้ฟังตอนเช้าๆเนี่ยคุยกันถึงเรื่องของพระของเจ้าก็ดีนะ เป็นมงคล ในการที่เราจะออกไปทำมาหากินกัน ฟังเรื่องของพระเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อพร้อม ปราบผีสมภารเนี่ยนะครับ สมภารจะเป็นยังไงล่ะ ถึงจะต้องไปปราบผีแก แต่ก่อนที่จะถึงเรื่องหลวงพ่อพร้อมปราบผีเจ้าวัดนี่นะ เดี๋ยวคุยถึงเรื่องของสมภาร ในสมัยพุทธกาล อีกสักองค์ที่มีความเห็นผิด สมัยพุทธกาลที่นครราชคฤห์นั้นมี ธิดาเศรษฐีคนหนึ่งเป็นผู้มีรูปร่างงดงามความประพฤติเรียบร้อยกิริยามารยาทนุ่มนวลน่ารัก เพราะว่านางเนี่ยฝึกฝนอบรมสร้างบารมีมาหลายชาติหลายภพนะ แล้วถึงคราวจะหมดกิเลสแล้ว ดังนั้นพอมาเกิดในชาติ เดียวกับพระพุทธเจ้าเนี่ย นับตั้งแต่รู้เดียงสาเป็นต้นมา นางไม่เคยยินดีในการ ตกแต่งประดับประดาร่างกายด้วยเพชรนิลจินดาเช่นเดียวกับหญิงสาวทั้งหลายเลย ก็เฝ้าแต่รบเร้าอ้อนวอนพ่อแม่ขอบวชเป็นภิกษุณีอยู่ร่ำไป แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาต นางก็เลยหวังว่าต่อไปเมื่อนางแต่งงานแล้วเนี่ยค่อยขออนุญาตสามีบวชก็แล้วกัน ว่าอย่างนั้นเพราะว่าพ่อแม่ก็มุ่งอย่างเดียวคือจะให้แต่งงานอย่างเดียว พอนางเจริญวัยสมควรแก่การจะมีเหย้ามีเรือนพ่อแม่ของนางก็จัดการให้แต่งงานกับลูกชายเศรษฐี ซึ่งมีกัลยาณธรรมคนหนึ่งในเมืองนั้น หลังจากแต่งงานแล้ว นางก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่แม่บ้านเป็นอย่างดีก็เป็นที่รักและยกย่องของสามีมากเหลือเกิน วันหนึ่งที่ในเมืองเขามีงานนักขัตฤกษ์ชาวเมืองทั้งหลายก็พากันตกแต่งประดับประดาร่างกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์อันวิจิตร เพชรนิลจินดาเครื่องหอมต่างๆ ฟุ้งไปหมด แต่ว่านางกลับแต่งกายเรียบๆสามีของนางก็แปลกใจมากก็ถามว่านี่เธอ เครื่องประดับของเรานะมีเป็นตู้เลยนะ มีอยู่เยอะแยะ ทำไมเธอไม่นำมาประดับกายให้มันสวยงามเหมือนกับคนอื่นเขาละจ๊ะ นางก็เลยบอกว่า นี่คุณพี่ คือว่าฉันเห็นว่าร่างกายของคนเราเนี่ยตั้งแต่ ศีรษะไปจนจรดปลายเท้าเนี่ยล้วนเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลไม่น่าดู ถ้ากลับข้างในของร่างกายออกมาข้างนอก ก็คงจะต้องถือท่อนไม้คอยไล่กาไล่หมาเป็นแน่เพราะมันคอยจะมากิน ร่างกายเป็นของไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพเป็นที่อาศัยของโรคต่างๆ เป็นที่อยู่ของหมู่หนอน เป็นทางไหลของสิ่งปฏิกูลต่างๆถึง9ทาง ตาก็มีขี้ตาหูก็มีขี้หู จมูกก็มีขี้มูก ปากก็มีขี้ฟันทวารเบาทวารหนัก ล้วนแต่ของ สกปรกทั้งนั้น น้องจึงไม่เห็นประโยชน์อะไรที่จะตกแต่งร่างกายอันเต็มไปด้วยของสกปรกนี้เพียงแต่ทำความสะอาดให้มันดูเรียบร้อยแค่นั้นก็พอแล้ว สามีของนางได้ฟังอย่างนั้นก็ตรึกตรอง เสร็จแล้วก็บอกว่าเออจริงด้วยนะเธอเห็นโทษอันแท้จริงของร่างกายซึ่งผู้หญิงคนอื่นๆเขามองไม่เห็นอย่างเนี้ย ทำไมไม่บวชซะล่ะ พอฟังคำถามอย่างนั้นเธอก็รู้สึกดีใจรีบก้มลงกราบแทบเท้าสามี แล้วก็บอกว่าถ้าคุณพี่อนุญาตให้น้องบวชเนี่ยน้องจะบวชวันนี้เลย นอกจากสามีจะอนุญาตให้บวชแล้วยังช่วยเหลือจัดหาเครื่องบวชเครื่องไทยธรรมต่างๆให้อย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัย แล้วก็พานางไปบวชในสำนักของภิกษุณี แต่ว่าสำนักเนี้ย ไปขึ้นอยู่กับพระเทวทัตตอนนั้นพระเทวทัตบวชเหมือนกันนะ คือตอนนั้นน่ะ มีใหญ่อยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้า สององค์เท่านั้นแหละก็คือพระพุทธเจ้ากับพระเทวทัตพระเทวทัตนี่ท่านใหญ่ก็เพราะว่าท่านเป็นพี่เขยของพระพุทธเจ้าแต่ว่ามาบวชอยู่วัดเดียวกันแล้วเคยเป็นเจ้ามาก่อนอะไรอย่างเนี้ย ก็ทำให้คนก็เคารพนับถือนะแต่ว่าถึงจะไม่มากเท่ากับพระพุทธเจ้า แต่ก็มี พระภิกษุมาอยู่กับท่านเยอะเหมือนกัน พอบวชแล้วนางได้บำเพ็ญกิจของภิกษุณีอย่างเคร่งครัด โดยที่ไม่รู้ตัวว่านางมีครรภ์มาก่อนที่จะบวช และครรภ์ของนางก็เติบโตขึ้นทุกวัน จนปรากฏชัดแก่สายตาคนทั้งหลายบรรดาภิกษุณีร่วมสำนัก ก็พากันคิดว่านางเนี่ยมีจิตใจต่ำช้า มาท้องทั้งที่อยู่คาวัดเนี่ย กล้าละเมิดพระธรรมวินัย ประกอบเมถุนธรรมเยี่ยงชาวโลกถึงได้ท้องป่องขึ้นมาอย่างนี้ นางภิกษุณีทั้งหลายก็ได้นำความไปแจ้งกับพระเทวทัตซึ่งเป็นหัวหน้าสำนัก แต่แทนที่พระเทวทัตจะสอบสวนพิจารณาถึงต้นสายปลายเหตุที่แท้จริง กลับ กลัวว่าตัวเองจะเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะว่าภิกษุณีในสำนักของตัวมีท้อง ประกอบกับความแล้งน้ำใจขาดความเมตตากรุณา พระเทวทัตก็คิดตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ด้วยการสั่งให้นางสึก ซึ่งการสึกเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการลงโทษว่านางได้ทำผิดพระวินัยอย่างร้ายแรงจริงจึงถูกสึก แล้วถ้าหากว่าสึกในข้อหานี้เนี่ยต่อไปภายหน้าแม้ว่านางจะคลอดลูกแล้ว ก็ไม่สามารถจะกลับมาบวชได้อีกตลอดชีวิต นับว่าเป็นการฆ่ากันอย่างเลือดเย็นโดยอาศัยพระธรรมวินัยอันสูงส่งเป็นเครื่องมือ เมื่อนางได้ฟังคำตัดสินอธิกรณ์ด้วยความวู่วามขาดวิจารณญาณของพระเทวทัตแล้ว นางก็บังเกิดความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ก็กล่าวคัดค้านการตัดสินอธิกรณ์ว่า ดิฉันมาบวชเป็นภิกษุณีเนี่ย มิใช่บวชเพื่อพระเทวทัต แต่บวชถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าผู้เป็นบุคคลประเสริฐสุดในโลก เพราะฉะนั้นดิฉันจะไม่ยอมสึกโดยเด็ดขาด จากนั้นก็ขอร้องเพื่อนภิกษุณีที่มีความเห็นอกเห็นใจ ให้ร่วมเดินทางไปยังวัดเชตวันคือเป็นวัดที่พระพุทธเจ้าอยู่ นางเดินเท้าเปล่าไปเป็นระยะทางถึง45โยชน์ ได้รับทุกขเวทนาเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้ก็เพื่อจะกราบทูลความจริงแด่องค์พระบรมศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงทราบ ด้วยพระสัพพัญญุตญาณแล้ว ว่านางภิกษุณีผู้นี้เป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ นางได้ตั้งท้องตั้งแต่ยังเป็นชาวบ้าน แต่เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลทั่วไปและนักบวชเจ้าลัทธินอกศาสนาต่างๆครหานินทา เพราะเวลานั้น ศาสนาพุทธเนี่ยก็มีศัตรูเยอะรอบทิศเลยนะ เขาจะถือโอกาสโจมตีได้ว่าพระพุทธเจ้าปกป้องคนผิด ทั้งที่ นางภิกษุณีท้องคาวัดเนี่ย ก็ยังว่าไม่ผิดก็เลยโปรดให้ตั้งกรรมการขึ้นคณะหนึ่ง เพื่อพิจารณาตัดสินเรื่องนี้ ทูลเชิญพระเจ้าปเสนทิโกศลมาเป็นประธานกรรมการสอบสวนฝ่ายฆราวาส แล้วก็มีนางวิสาขามหาอุบาสิกา มีอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แล้วก็มีบุคคลสำคัญตระกูลใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงมาเป็นกรรมการร่วมกัน แล้วฝ่ายพระก็มีพระอุบาลีเถระผู้แตกฉานทางด้านพระวินัย มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระองค์ไม่ได้ตัดสินเอง แบบพระเทวทัต ต่อหน้าพระราชาและท่ามกลางบริษัทสี่ที่มาประชุมกันอย่างล้นหลาม คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามากันมากมาย ตั้งแต่กษัตริย์ เศรษฐีนะ นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ใช้ม่านกั้น แล้วก็ตรวจร่างกายของนางภิกษุณี แล้วสอบสวนวันเดือนปีที่นางออกบวชก็ได้ความจริงว่านางน่ะท้องมาก่อนที่จะออกบวชจึงเป็นผู้บริสุทธิ์ ปราศจากความมัวหมองทางวินัยใดๆทั้งสิ้น แล้วต่อมาเมื่อครรภ์ครบกำหนดนางก็คลอดลูกเป็น ผู้ชายแข็งแรงน่ารักผิวพรรณผุดผ่อง บ่งบอกถึงลักษณะของผู้มีบุญมาเกิด พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงรับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงไว้เป็นลูกบุญธรรมให้ชื่อว่า กุมารกัสสปะ พอกุมารกัสสปะ อายุได้พอสมควรทราบความเป็นมาในชาติกำเนิดของตัวแล้ว ก็บังเกิดความสลดใจสงสารแม่สลดใจในความไม่แน่นอนของชีวิต ก็กราบลาพระเจ้าประเสนทิโกศลออกบวชเป็นสามเณรในสำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งอายุครบ20ปีจากเณรก็บวชเป็นพระภิกษุตั้งใจปฏิบัติธรรมโดยเข้าป่าไปบำเพ็ญภาวนาจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้เลิศในการเทศแสดงธรรมมีฝีปากมีคารม มีปฏิภาณว่องไวมาก ส่วนนางภิกษุณีผู้เป็นมารดานับแต่ลูกจากไปก็เฝ้าแต่คิดถึง เมื่อรู้ว่าลูกออกบวชแล้วไปปฏิบัติธรรมในป่าก็ยิ่งมีความห่วงใยกลัวลูกจะเป็นอันตราย นางก็ได้แต่ร้องไห้คิดถึงลูกอยู่เสมอจนไม่มีใจที่จะปฏิบัติธรรม ตอนนั้นนางก็ยังเป็นภิกษุณีอยู่ เช้าวันหนึ่งนางภิกษุณีนี้ออกไปบิณฑบาต เผอิญก็ไปพบกับพระกัสสปะก็จำได้ว่าเป็นพระลูกชาย จึงร้องเรียกขึ้นแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปหาหวังจะจับชายจีวรให้ชื่นใจ แต่ว่าพระเถระซึ่งเป็นลูกก็หลบเสียเพราะเกรงจะผิดวินัย นางคว้าไม่ถูกก็เสียหลักล้มลงพอลุกขึ้นได้ก็วิ่งเข้าไปหาอีกแต่ก็คว้าผิดอีก พระอรหันต์กัสสปะเถระตรวจดูวาระจิตของภิกษุณีมารดาแล้วก็พบว่า ถ้าหากว่าท่านพูดด้วยถ้อยคำอันไพเราะอ่อนหวานกับมารดา มารดานี่จะตัดความอาลัยอาวรณ์ไม่ขาด ไม่สามารถจะทำสมาธิภาวนาให้ก้าวหน้าได้ด้วยอำนาจกตัญญูกตเวทิตาคิดจะแทนบุญคุณมารดา เพื่อให้มารดาได้สำเร็จมรรคผลในชาตินี้ ท่านก็เลยพูดว่า ท่านเที่ยวทำอะไรอยู่น่ะ เวลาผ่านมาตั้งนานแล้วความอาลัยอาวรณ์แค่นี้ยังตัดไม่ได้ นางภิกษุณีซึ่งเป็นมารดาได้ฟังอย่างนั้นสะเทือนใจมากแทบจะไม่เชื่อหูตัวเองคิดว่าฟังผิดไป ก็ขอให้พระเถระกล่าวซ้ำ ก็ได้ยินคำพูดอย่างเดิมอีก นางจึงได้สติหวนระลึกถึงความหลังว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้แต่ร้องไห้น้ำตานองหน้าเพราะความรักความอาลัยอาวรณ์ลูกชายคนนี้ แต่ลูกกลับไม่สนใจใยดีเราผู้เป็นมารดาเลยไม่ได้รักเราแม้แต่น้อย จะมีประโยชน์อะไรที่เราจะมาเฝ้ารักเฝ้าห่วงใยเขาอยู่แต่ฝ่ายเดียว เมื่อนางตัดใจได้อย่างนั้นแล้วก็กลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาประพฤติปฏิบัติสมณธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนา จนสามารถทำใจให้หยุดนิ่งไม่ฟุ้งซ่าน เข้าถึงพระธรรมกายในตัวบรรลุธรรมไปตามลำดับแล้วในที่สุดก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์หญิงในคืนนั้นเอง พระภิกษุทั้งหลายเมื่อทราบว่านางภิกษุณีและ พระกัสสปะเถระได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วทั้งคู่ ก็ประชุมกันกล่าวสรรเสริญพระคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงให้ความเมตตา ความเอ็นดูแก่บุคคลทั้งสองมาแต่ต้น ซึ่งตรงกันข้ามกับพระเทวทัตเลยทีเดียว พระพุทธเจ้าเสด็จมาในที่ประชุมสงฆ์นั้นตรัสถามถึงเรื่องที่พระภิกษุสนทนากัน ก็ทรงทราบว่าภิกษุสนทนากันด้วยเรื่องนี้ พระองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วก็ตรัส พระองค์ตรัสว่าเราเนี่ยเป็นที่พึ่ง แก่นางภิกษุณีรูปนี้กับบุตร ไม่ใช่แต่ในชาตินี้ แม้ในกาลก่อนเนี่ยเราก็เป็นที่พึ่งของเขาทั้งสองมาแล้ว บรรดาภิกษุสงฆ์ในที่นั้นก็ทูลอาราธนาให้พระองค์ ทรงเล่าเรื่องในอดีต พระบรมศาสดาก็ทรงเล่าให้ฟังว่า ในชาตินั้นณป่าใหญ่แห่งหนึ่งใกล้กรุงพาราณสี เป็นที่อาศัยของกวางฝูงใหญ่สองฝูง ฝูงหนึ่งก็มีประมาณ500ตัว แต่ละฝูงมีพญาควางเป็นหัวหน้าปกครอง ฝูงที่หนึ่งนี่หัวหน้าชื่อนิโครธ พญานิโครธนี่มีลักษณะงดงาม แตกต่างจากกวางอื่นๆคือมีร่างกายสูงใหญ่สง่างามขนสีทองดวงตาเหมือนแก้วมณี ปากสีแดงเรื่อนะ หางก็งามดังขนจามรี ส่วนพญาควางของฝูงที่สอง ชื่อสาขะ ก็มีลักษณะงดงามเช่นเดียวกัน และปกครองบริวารอยู่ไม่ไกลจากฝูงกวางของพญานิโครธนัก ครั้งนั้นพระราชาแห่งนครพาราณสีทรงโปรดเสวยเนื้อกวางทุกวัน จึงกะเกณฑ์ประชาชนทั้งหลายให้เข้าป่าล่ากวางกับพระองค์ด้วยทุกครั้ง ก็ทำให้ประชาชนไม่มีเวลาทำมาหากินเพราะว่าจะต้องตามเสด็จอยู่เรื่อย ก็ประชุมตกลงกันต้อนกวางมาอยู่ในเขต พระราชอุทยานเพื่อให้พระราชาเสด็จล่าได้โดยสะดวก นับตั้งแต่วันนั้นพระองค์ก็เสด็จไปยิงกวางเสมอ โดยเสด็จไปตามลำพังมีข้าราชบริพารตามเสด็จบ้าง แม้บางครั้งพระองค์ก็ไม่ว่างจากพระราชภารกิจก็โปรดให้พ่อครัวไปยิงกวางเอามาทำอาหารถวาย วันหนึ่งขณะที่พระองค์กำลังเสด็จประพาสพระราชอุทยานอยู่นั้น ก็ทอดพระเนตรเห็นพญาควางทองทั้งสองตัวซึ่งเป็นหัวหน้าคือทั้งสาขะแล้วก็นิโครธ มีลักษณะงดงาม ก็มีพระทัยเมตตาถึงกับพระราชทานอภัยให้ว่า เฉพาะกวางสองตัวเนี่ยพญากวางสองตัวเนี่ย ห้ามใครฆ่านะแต่พระองค์ก็ยังคงล่ากวางอื่นๆอยู่ กวางทั้งหลายก็มีความสะดุ้งกลัวอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่เห็นธนูเท่านั้นเนี่ยจะวิ่งหนีกันชุลมุนเหยียบกันเองบ้างถูกยิงบาดเจ็บสาหัสบางส่วนก็ถึงกับความตาย พญากวางก็ปรึกษาตกลงกันว่าเพื่อความสงบสุขของส่วนรวม แล้วไม่ต้องระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลา แต่ละฝูงจะผลัดกันส่งกวางเข้าเวรไปให้เขาฆ่าวันละหนึ่งตัว วันหนึ่งก็เป็นกวางจากฝูงของพญากวางนิโครธ อีกวันหนึ่งก็เป็นกวางจากฝูงของพญาสาขะสลับกันไปเรื่อยๆอยู่มาวันหนึ่งถึงเวรของนางกวางท้องแก่ในฝูงของพญาสาขะ นางกวางท้องแก่เนี่ยมีความรักลูกในท้องมาก นางก็เข้าไปขอร้องพญาสาขะผู้เป็นหัวหน้าของตัวเองว่า ได้โปรดให้กวางตัวอื่นเข้าเวรแทนฉันด้วยเถิด คิดว่าให้ชีวิตแก่ลูกในท้องที่จะเกิดมาดูโลกในอีกไม่กี่วันนี้ด้วยเถอะ เมื่อคลอดลูกแล้วฉันก็จะไปเข้าเวรรับชะตากรรมให้เขาฆ่าทันที แต่พญาสาขะกลับกล่าวบอกว่าเอ๊ะเจ้านี่ช่างอะไรเลยจะให้คนอื่นเขามาตายแทนเจ้าได้ยังไง ถึงเจ้ามีท้องมันก็เป็นเรื่องของเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับใครเขานี่ นางกวางเสียใจมากที่ไม่ได้รับความเห็นใจจากจ่าฝูงของตัว ก็วิ่งเตลิดไปหาพญานิโครธถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างฝูงกัน เพื่อไปขอความช่วยเหลือ เมื่อพญานิโครธได้ฟังเรื่องราวจากนางแล้วก็คิดว่า หากตัวจะให้บริวารไปรับชะตากรรมนี้แทน ก็เท่ากับเร่งความตายให้พวกเขาเร็วขึ้นอีกหนึ่งวัน ชีวิตแม้จะยืนยาวขึ้นเพียงวันเดียว ก็เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งสำหรับคนที่เป็นเจ้าของชีวิตนั้น แต่ถ้าหากเราไม่ช่วยนาง นางก็จะต้องตายพร้อมกับลูกในท้องซึ่งอยู่ๆจะต้องมารับเคราะห์กรรมไปด้วยไม่สมควรเลย คิดอย่างนั้นพญานิโครธก็บอกกับนางบอกว่าเดี๋ยวเจ้าจงกลับไปพักผ่อนเถอะเรื่องของเจ้านี่เราจะจัดการให้เองไม่ต้องวิตกหรอก พญานิโครธเดินไปที่โรงครัว เอาหัววางบนเขียงรอพ่อครัวอยู่ที่นั่น เมื่อพ่อครัวมาเห็นก็ตกใจ เพราะทราบว่าพระราชาทรงให้อภัยไว้แล้วว่ากวางสองตัวนี้ใครฆ่าไม่ได้ ก็รีบนำความขึ้นกราบทูลทันทีพระองค์ก็เสด็จมาที่โรงครัว แล้วตรัสถามพญานิโครธบอกว่า เราให้อภัยเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมถึงได้มานอนที่เขียงนี่ล่ะ เขียงนี่เป็นที่สำหรับฆ่ากวาง พญานิโครธก็กราบทูลเรื่องราวความเป็นมาให้ทรงทราบ พระราชาก็ทรงสลดพระทัยยิ่งนัก ก็ทรงดำริว่าพญานิโครธนี่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ยังมีความเมตตากรุณาต่อคนอื่นถึงขนาดนี้ แล้วเราเป็นคนเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดิน กลับขาดความเมตตากรุณาเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น พระองค์ก็ตัดสินพระทัยประกาศพระราชทานอภัยชีวิตแก่กวางทั้งหลาย พญานิโครธเห็นเป็นโอกาสดีก็ทูลขอพรต่อไปว่า บรรดาควางทั้งหลายได้รับพระราชทานอภัย แต่สัตว์อื่นทั้งสี่เท้าและสองเท้าหมู่นกหมู่ปลาในป่านี้ ก็เปรียบเสมือนญาติ ขอได้โปรดอภัยชีวิตแก่สัตว์เหล่านั้นด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระราชาก็พระราชทานอภัยแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย และนับแต่นั้นมาพระองค์ก็ทรงรักษาศีลห้าประการ แล้วก็ประกาศห้ามประชาชนล่าสัตว์ทุกชนิด ให้ตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ควายนางกวางท้องแก่เมื่อคลอดลูกแล้ว ก็เลี้ยงดูจนเติบโต เมื่อลูกกวางเริ่มจะวิ่งได้ก็จะวิ่งเข้าไปในฝูงของพญาสาขะ นางกวางนี้กล่าวแก่ลูกน้อย เป็นภาษิตบอกว่า เจ้าหรือใครอื่นก็ตาม พึงคบหาแต่พญาเนื้อพญากวาง ที่ชื่อนิโครธซึ่งเป็นหัวหน้าเท่านั้น ไม่ควรจะไปอาศัยอยู่กับพวกพญากวางที่มีชื่อว่าสาขะ อยู่กับพญานิโครธ แล้วตาย ในหมู่วงของพญานิโครธประเสริฐกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ ในความดูแลของพญาเนื้อสาขะ ควายกวางบริวารทั้งหลายเมื่อได้รับพระราชทานอภัยแล้วก็เที่ยวหากินอยู่แถวนั้น แล้วก็เข้าไปเหยียบย่ำกินข้าวกล้าที่ชาวนาปลูกไว้จนประชาชนเขาเดือดร้อนก็พากันไปกราบทูลต่อพระราชา พระองค์ก็ตรัสว่า เราได้พระราชทานอภัยให้แก่กวางทั้งหลายแล้วไม่อาจจะคืนคำได้ แม้ว่าเราจะต้องสูญเสียราชบัลลังก์ เราก็จะไม่ยอมเสียสัจจะวาจาเป็นอันขาดนะ แล้วก็มี พระราชโองการ ให้นำกวางทั้งหลายนี่ กลับสู่ป่าทั้งหมด นะ พญานิโครธ ก็ให้ชาวบ้านทำสัญลักษณ์ผูกใบไม้ไว้เป็นการแบ่งที่ระหว่างทุ่งนากับแบ่งที่ระหว่างป่าเพื่อเป็น เครื่องแสดงว่า กวางจะไม่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่นาเป็นอันขาด ครับนี่เป็นเรื่องราว ที่ ปรากฏอยู่ ในชาดก เป็นเรื่องของ ความ มีเมตตากรุณาอย่างสูง ซึ่งถือว่าอันนี้ละคือพระปัญญาญาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัญหาเดียวกันแต่ว่า แก้ไขไม่เหมือนกัน แล้วสิ่งที่ทำให้พระพุทธองค์ ได้เป็นพระบรมศาสดาเอกของโลกก็ด้วยพระปัญญาอันยอดยิ่งนี้เอง สักครู่ครับ